ทุกคนมันจะเรียนทันไหม
It's sunnier than most days.
4 เล่มแสดงว่า
You'll never see the sky if you keep looking down.
เล่มสุดท้ายเป็นไงครับ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 นะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มถ่าย one week one day จ้ะ
It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, and maybe you should stay instead of turning around. Slow, but you keep on going.
ตอนนี้ 7:50 แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันต้องกินข้าวกินยาแล้วก็เรียนตอน 8:30
That you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons.
อันนี้ก็ <laughs> มื้อเช้า เยอะมากเลยนะทุกคน แต่มันคือกับนะคะ กับข้าว ก็อันนี้อะไรดำๆเอ่ย <laughs> อะโวคาโด มันเหลืออยู่ ก็เลยต้องแบบทุลักทุเลน้องออกมา เพื่อเคลียร์นะคะ ทุกคนมันจะเรียนทันไหม 8:20 แล้วทุกคนผมต้องรีบแล้วนะคะ
You should care. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care.
กินข้าวเพิ่งเสร็จนะทุกคน
ใช่ไม่ใช่
เรียนไปด้วย
ไม่ถูกใช่ไหมไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแสดงว่า beaver ตัวนี้ไม่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการ พูดง่ายๆว่าไม่เหมาะกับเรา ไม่เหมาะกับกฎที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับตัวที่สาม
ต่อไปเหวินต้องกินยานะคะ
ก็เหมือนเดิมฐานใหญ่ไหม ใช่
พอดีเป็น
ใส่แว่นไหม
เขาเรียกอะไร
เสื้อเขียวไหม
เหวินไม่แน่ใจแต่มันคืออาการแพ้ตรงฝ่าเท้านะคะเป็นมาตั้งแต่แบบ
ใส่กางเกงสีน้ำตาลไหม อันนี้เป็นสีแดง
คือ 5-6ปีแล้วคิดว่านะ
ใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ถูกต้อง
แล้วก็เหมือนหาหมอไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็
ตัวสุดท้าย ตัวซ้ายสุดเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ย สั้นนิดเดียว
มาเจอหมอคนนี้ไปประมาณ
ฐานใหญ่ไหม
สามรอบมั้งประมาณเดือนกว่าๆ
ไม่ นะครับ
ก็
ไม่
เกือบจะหายแล้วนะทุกคนดีใจมาก
แล้วก็ลงมาดูเขาบอกว่าฟันเป็นไง ฟันใหญ่
โอเค เรามา ทำงานกัน จริงๆมันเป็นมี2คาบนะทุกคน แต่ว่าครูเขาปล่อยก่อน1คาบ จริงๆเลิก 10:10 นะ แต่ว่าตอนนี้ 9:15 เกือบชั่วโมงแน่ มีงาน2งานให้ทำ เขาให้เวลาอาทิตย์หนึ่ง แต่มันนิดเดียวนะทุกคน มาดูกันว่าคาบหนึ่งเราจะทำเสร็จไหมนะคะ อ่ะฮะ อันนี้ โอเค คิดว่าไม่น่ายากนะทุกคน ถ้าเข้าใจถูกเนาะ ระหว่างนั้นก็ฟังเพลงหน่อยเนาะ
The sun is setting down soon. You'll never see the stars when you're all in your head. You can find beauty in the night too. But it's harder to see when you're stuck in a dream. Slow, but you keep on going.
ขอบคุณค่ะ ทุกคนคือแบบครูเขาน่ารักมาก
I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window and how late.
<laughs> มันจะเห็นไหม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เป็นรูปหัวใจ แบตคงจะเหลือพอนะ ทุกคน สำหรับคนเดียว ก็ เหมือนมีเวลาว่าง2คาบเนาะ เดี๋ยว จนถึง 12:40 จะเป็นหมดคาบพักเที่ยงเนาะ แล้วก็จะมีว่างอีกคาบหนึ่ง ซึ่งคาบพักเที่ยงนี้หวันก็จะ พักจริงๆ ดู YouTube อะไรก็ว่าไปเลย แล้วก็ เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนอ่ะ ครูมีงานมาให้ทำทุกคนแบบ คือให้ไปดูคลิปของพี่วิวนะคะ ก็ เดี๋ยวจะใช้เวลาอีกคาบหนึ่งที่ว่างเนี่ย ในการ เรียนรู้ไปก่อนเนาะ แล้วก็เตรียมเรียนคาบสังคมต่อ ไปกินข้าวก่อนทุกคน หิวมาก
Butterflies are floating like your red hair in the breeze.
เรียนคาบบ่ายนะทุกคน
เอาไม่ใช่อ่ะมีอังกฤษครับผม
สังคม แล้วก็มี
มีอะไรบ้าง
ภาษาจีนอีก2คาบนะคะ
มาลายูไม่มีครับวิเวกอ่ะอยู่วิเวกเหมือนกับศาสดาองค์อื่นและสุดท้ายแล้วเป็นไงครับก็ส่งกระแสจิตไปถึงพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าส่งอะไรมาส่ง สมณทูตมามาบอกองค์การกับพระองค์แสดงว่า นบีมูฮัมมัดนี่ ก่อตั้งคำสอนเองหรือว่ารับมา
Spring awakening, new love takes me into life.
2คาบสุดท้ายแล้วทุ ทุกคนภาษาจีน วันนี้เรียนภาษาจีน3คาบเลยทุกคน ตอนเช้าคาบหนึ่งแล้วก็ ปิดท้ายตอนบ่าย2คาบ แบตเหลือ21แล้ว <laughs> ทุกคน เป็นกำลังใจให้แบตอีฉันด้วย <laughs> เราซื้อเขาจะมีเพลงมาให้ฟังทุกคาบเลยทุกคน
Lay beside me, whisper softly your sweet
เรียนเสร็จแล้วทุกค น
empathy.
เราซื้อ ทุกคาบ everyday ก็คือแบบถ้าเรียนกับเราซื้อคนนี้ <laughs> เขาจะปล่อยเร็วมาก เลิก4โมงก็คือ ปล่อย3ครึ่งอย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจแหละไม่มีอะไรสอนแล้วเนาะ แล้วก็โคตรหนักเลย ตาเหมือนจะปิดแล้ว อยากนอนอะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ เอาเป็นว่า เดี๋ยววันขอไปพักตามอัธยาศัยก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ไหวแล้วคือแบบ จริงๆเมื่อเช้าอะแทบจะป่วยแล้วทุกคน คือด้วยความที่เรียนออนไลน์ใช่ป่ะ แล้วแบบคือเหวินไม่ได้ใส่แว่น คือไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่าเรียนออนไลน์คือเหวินจะต้องจ้องหน้าจอขนาดนั้น ทั้งๆที่บางทีมันไม่จำเป็นต้องจ้องหรอก แต่ว่าแบบ มันเหมือนติดเป็นนิสัยนะว่าเวลาเรียนก็คือต้องมองไปข้างหน้า มองไปที่แบบเนื้อหาที่เราเรียนอะไรเงี้ย แต่เนี้ยคือบางวิชาก็ไม่ได้มีสไลด์หรอก แค่ฟังเขาพูด แต่ก็แบบก็ยังมองจอตลอดอย่างเงี้ย แล้วแบบเมื่อเช้าโหหน้ามืดมากทุกคน ขอไปพักก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกัน
Crisp reflections on the water of you close to me. Now you are someone I rely on. You make me feel real. Summer days that drift away as we lay in the field. Dandelions everywhere, darling, make a wish. I close my eyes as I make mine, and we slowly kiss.
Like ivy crawling up the wall, we need to feel the sun. 'Cause we've grown cold from contact lows, falling out of love. And maybe I've ignored the signs. I tend to romanticize. And maybe you try too many times to tell me you're done just getting by. No.